เราจะต้องเอาประโยชน์ในคำถามนี้ให้มากที่สุดอย่างนั้นนะจ๊ะ เขาอย่างนี้ค่ะ สติในว่าคำถามไหม ผมอยากรู้ สติมันเป็นยังไงล่ะครับสติมันเป็นยังไงครับแหมคำถามมันเกี่ยวกับคำถามเด้บอกก่อนเด้อ จ้า มันก็เลยต้องว่าเอาถ้าถามแบบนี้มันต้องตอบแบบนี้มันถึงจะใช่ป่ะนี่เอา เข้าใจคำ เราคำถามมันออกมาจากจิตไหมจิตมันถามแบบนี้ไหม ก็ต้องตอบให้ถึงจิตเหมือนกันแล้ววะ อย่างนี้จ้ะ แล้วแปลว่าอย่างนี้ ต้องบอกพี่เนนนะบอกผู้ถามนะจ๊ะว่าโอ้ สติ มีความสำคัญ มหาศาล มนุษย์ทุกตัวทุกตนเกิดมาไม่มีใครไม่มีสติ ทุกคนมีสติหมดเลยจ้ะทุกคนมีสติตามมาทุกคนเพราะว่าเป็นกฎธรรมชาติ ต้องได้สติมาในก้อนธาตุ ในการมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสติมันเป็นยังไงหรือครับโอ้มันเป็นประโยชน์กับมนุษย์ทั้งโลกมันสามารถพามนุษย์ทั้งโลกเนี่ย ถ้าตั้งสตินะ แล้วก็มีคู่มันมีคู่หูมันมีคู่มือมันมีเพื่อนนั้นเพื่อนร่วมทุกข์คือปัญญาเพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อถามจากสติก็จะตอบสติ จ้าเพราะฉะนั้นถ้าขาดสติแค่อย่างเดียว ชาตินั้นทั้งชาติจบเหเลย พวกขาดสติก็คือก็มีให้เห็นไม่ใช่เหรอที่เขาเรียกว่าคน เสียประสาทประสาทเสียนะเสียเส้นเต้นประสาทมีปัญหานะก็ขาดสติไหมล่ะบัดนี้ หมดท่าเลยจบเลยขาดทุนเลยไม่นั้นถามหาสติ มันมีประโยชน์ยังไงสติมันคืออะไรมันเป็นยังไงเพราะนั้นสติมีประโยชน์มากนะสติมีช่วยมนุษย์ออกจากโลกใบนี้ได้นะสติช่วยให้มนุษย์ทั้งโลกนี้ออกจากโลกสมมติได้นะสตินี้สามารถช่วยมนุษย์พ้นทุกข์ได้นะสตินี้เอามาใช้ประโยชน์ให้ถูกให้ตามความ ให้ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้า มาค้นเจอนะเพราะท่านได้แต่บอกพวกเรานะไม่สติมันมีของใครของมันนะต้องตั้งเอาเองนะต้องใช้สติให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะต้องช่วยเหลือใจตัวเองนะเพราะสติกับ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานแต่ว่าสติเนี่ยมัน มากับมนุษย์เพราะนั้น ตัวสตินี้ต้องใช้ต้องเอาคุณของมันที่มันมีอำนาจมหาศาลนี่ อำนาจมหาศาลยังไงเหรอก็ กิเลสทั้งหลายทั้งปวงอ่ะ ชิบหายวายวอดหมดนะ โลกใบนี้เป็นโลกอวิชชาโลกความไม่รู้อ่ะแต่กิเลสอ่ะมันจะรู้เอ้ยทำไอ้สติมันจะรู้หมดอ่ะมันรู้ด้วยจากเพื่อนมันอ่ะที่ปัญญาน่ะนะมันเชื่อมกันอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละถ้าถามสติมันเป็นยังไงหรือมันหมายถึงอะไรอยากรู้จังว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเอาสติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ กับการมาเกิดนะแล้วก็ได้สติมาด้วยธรรมชาตินะสติมันมากับ กับมนุษย์อยู่แล้วนะมันเป็น ธาตุอย่างหนึ่งนะมันเป็น ความรู้อย่างหนึ่งนะ มันเป็นความ เป็นพลังอย่างหนึ่งของใจนะเป็นพลังอย่างหนึ่งของ อากาศอย่างหนึ่งหรือพลังของโลกที่มันอยู่ในมนุษย์นะ เพราะว่ามันควบคุมอ่ะมันควบคุมอ่ะ ไอ้ขันธ์ห้ามันควบคุม เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณอ่ะมันควบคุมได้อ่ะสติอ่ะควบคุมหมดเลยอ่ะควบคุมอารมณ์ของใจได้อีกอ่ะขนาดนั้นน่ะควบคุมแต่ว่ามันเอาเพื่อนมันเป็นผู้บอกบรรยายอ่ะบรรยายความเป็นไปอ่ะความจริงอ่ะความจริงของใจของจิตความจริงของอวิชชาความจริงของมนุษย์ที่เกิดมาโอ้เพราะฉะนั้น ถามหาสติ มันเป็นยังไงเหรอครับมันมีประโยชน์ยังไงมันคืออะไร มันหมายถึงอะไรเนี่ยหมายถึงตรงนี้เพราะนั้น ถ้าชาติใดชาติหนึ่ง มีกรรมมากๆก็จะกลายเป็นคน เสียเส้นหรือที่เรียกคนบ้าน่ะนะเอาเนาะพูดนะคนบ้าน่ะเขาเรียกคนเสียสตินั่นนี่แต่ในโลกใบนี้ก็ ต้องเห็นตีคนบ้าถูกไหม คนที่ไม่เห็นคนบ้าเป็นไปไม่ได้หรอกนั่นแหละคนเสียสติทั้งที่มีสติมาแต่มันเสียสติ มันเสียสติมันก็เลย ชาตินั้นทั้งชาติจบเพเลยมีชีวิตสักแต่ว่ามีชีวิตอยู่ไปกิน ต้องพ่อแม่ต้องดูแลเลี้ยงพี่น้องต้องดูแลเลี้ยงญาติพี่น้องต้องดูแลเลี้ยงตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะเสียสติ เพราะว่าเกิดมาเสียสติปัญญาอ่อนนั่นแหละจ้ะปัญญาอ่อนนั่นแหละคนเสียสตินะนั่นแหละคนไม่มีสติสักแต่ว่ามีตัวรู้เฉยๆแต่ตัวสติไม่มีค่ะและตัวสติไม่มีตัวปัญญามันจะมาจากไหน เพราะฉะนั้นถ้าถามโอ้ อนุโมทนากับสามเณรน้อยที่ท่านถามว่าผมอยากรู้ ตัวสติมันเป็นยังไงเหรอครับ เพราะฉะนั้นตัวสติเอามาเอาเป็นประโยชน์ตัวสติ พามนุษย์ทั้งโลกออกจากโลกสมมุติเข้าสู่โลกวิมุตติได้ตัวสติ ตั้งเอาปัญญาสาธยายความเป็นไปของการเป็นมนุษย์ ให้ใจให้จิตที่มันมีอุปทานเนี่ยเข้าใจ เนี่ย ตั้งสติแล้วตั้งสติอีกตั้งสติทุกกรณีไม่ว่าจะโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนตั้งสติสอนอบรมเอาปัญญามาสอนมาอบรมไม่ให้โลภโกรธหลงไม่ให้ทิฏฐิไม่ให้มานะไม่ให้อัตตาตัวตนนี่แหละตั้งสติเป็นถ้าไม่ตั้งสติปัญญาก็เดินไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสติตั้งปุ๊บไอ้พวกทั้งหลายทั้งปวงมันออกจากห้องไม่ได้มันต้องนั่งอยู่ในห้องเหมือนครูเข้าห้องแล้วนักเรียนห้ามออกไปไหนมึงต้องฟังกูจะพูด นี่เหมือนกันเลยนี่แหละเนี่ยตัวสติก็ไม่ต่างอะไรกับคุณครูนะถูกนั้น ตัวปัญญาก็สาธยายสิทีนี้สาธยายให้นักเรียนรู้สิทีนี้ บรรยายให้นักเรียนรู้สิ เพราะมันออกจากห้องไม่ได้อะ มันออกไม่ได้สิเพราะคุณครูเรียกเข้าห้องแล้วได้เวลาสอนแล้วอะนี่อุปมาอุปไมยว่าสติมีอำนาจขนาดนั้นแหละ อำนาจเหมือนคุณครูเข้าห้องแล้วนักเรียนก็เข้าห้องแล้วทีนี้ก็ดำเนิน สอนละทีนี้ สอนทีนี้ก็ สติก็คอยคุมปัญญาก็คอยอธิบายสาเหตุสถานการณ์ทุกกรณีที่มนุษย์เกิดมาทำไมมนุษย์เกิดเพื่ออะไรแล้วเกิดมาได้อะไรแล้วทำไมต้องวนเวียนอยู่กับเกิดเกิดตายตายแล้วทำไมมนุษย์ต้องเกิดแก่เจ็บตายแล้วทำไมมนุษย์ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยทำไมมนุษย์ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งทำไมมนุษย์ต้อง อาฆาตพยาบาททำไมมนุษย์ต้อง เหี้ยมโหดทำไมมนุษย์ต้อง แข่งแย่งชิงดีทำไมมนุษย์ถึงแบ่งชั้นแบ่งวรรณะแบ่งพวกแบ่งตัวมึงตัวกูแบ่งตัวรู้ กูจะต้องรู้มากกว่ามึงกูจะต้องเหนือมึงแต่ถ้ากูพูดแล้วกูจะต้องพยุงไว้ให้ถึงที่สุดทั้งที่มันไม่ใช่กูก็จะพยุงกูจะเอาชนะให้ได้ทั้งที่มันไม่ใช่กูก็จะพยุงไว้ด้วยอำนาจด้วยอำนาจด้วยความสามารถด้วยความเผาพวกพ้องด้วยความ ฐานะ สารพัดอย่างเลยนี่ทำไมมนุษย์ต้องเป็นแบบนี้ทั้งสิ่งที่ถูกก็ไม่ปล่อยให้ออกมาให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์นี่แหละก็เนื่องจากว่า ธรรมชาตินี่เพราะฉะนั้นทีนี้สติมีประโยชน์แบบนี้แหละตั้งสติ เดินปัญญาอบรมทุกกรณีที่พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้แล้วบอกไว้ในโลกเพราะฉะนั้นสติมีประโยชน์ กับมนุษย์ทั้งโลกนะ แล้วเอามาใช้ให้ใจให้จิต ที่มันยึด ธรรมชาติยึด สมมติยึด การมาเกิดยึดตัวยึดตน ยึดตัวยึดตนยึด ความ การยึดในความเป็นตัวเป็นตนยึดฐานะ ยึดชื่อเสียง ยึด ศักดิ์ศรี ยึดสิ่งที่ พูดไปแล้ว ทั้งที่พลาด ก็กูก็จะรักษาไว้ กูจะเลี่ยงไปจนกว่าว่าสิ่งที่กูพูดไปนี่แหละ ทั้งๆมันไม่ใช่กูก็จะพูดให้มันใช่ นี่กรณีแบบนี้นี่คือพวกอย่างนี้ มันมีในโลกแต่เอาสติปัญญามาอบรมมันว่ายึดไปขาดทุนนะเป็นธรรมชาตินะต้องเกิดแก่เจ็บตายนะ เพราะฉะนั้น สติกับปัญญา มนุษย์มีมาทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตน มีถ้าสรุปตอบ สามเณร พี่เณรที่ถามมา ทำเอารวบเอารวมเอารวมยอดก็คือว่า เขามีคุณค่ามหาศาลประมาณค่าไม่ได้ไม่มีทรัพย์ทั่ว ทรัพย์กองเท่าภูเขา ทองกองเท่าภูเขาก็มาซื้อสติปัญญาไม่ได้ นี่แหละมีค่าขนาดนั้นแหละพี่เณร แล้วค่าของเขา ช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตาย แล้วคุณค่าของเขาช่วยให้เราไม่ต้องมาเสวยทุกข์ทุกข์สุขสุขแล้วค่าของเขาทำให้เราหลุดออกจากโลกสมมุติได้ แล้วคุณค่าของเขาทำให้เราตามรอยบาทพระศาสดา ค่าของเขาทำให้เราตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณค่าของเขาทำให้รู้แล้วทำให้เราเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง รู้ความหมายรู้ความเป็นไปของสามแดนโลกธาตุนี่แหละค่ะ ถ้าถามว่าสติปัญญามันคืออะไรครับ มันมีความหมายยังไงครับ มันมีประโยชน์ยังไงครับ มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอย่างนี้ละจ้า อนุโมทนาบุญนะ พี่เณร <laughs> สาธุ
กราบสาธุ